มามาพี่น้องมื้อนี้ หนึ่งปาน
ชะโด
ชะโดปลาโด <laughs> ครับขออื่นกับสวัสดีพี่ครับสวัสดีครับ
ชะโดชะโด
ฝากไปกดติดตามช่องกินเที่ยวแบบสบายหนึ่งน้ำเด้อครับ ช่องเก่าแหละแต่ว่ามาเฮ็ดใหม่ แซ่บนะ สมปลาโดพี่น้อง มันเป็นดอกคันเมื่อวานเนี่ยครับ หอม ฮะ ลองดูเถอะวนบ่แม่นบังกันเนี่ยบ่เอาลงซะ
บังบัง
ก็สิฝากไปให้ ตากับยายเพิ่น ต้องให้เป็นซะก่อน อืม มาพี่น้องมา ไม่ต้องเว้าหลายใส่ละ ใส่เนี่ย
ปองปองปอง เป็นยังไง
ควรพี่น้อง
อืม
เอาไปทั่วที่เพื่อเรียน
ข้าวหอดใบไม้ร่น
ฮะ
ข้าวหอดใบไม้ร่น
ครับนี่ รวม รวมครั้งนี้พี่น้องอยู่บ้านผมเนี่ยคุณน่ะ เสียงผมได้ยินบ่ วือวืออยู่ หนึ่งดอกแค่นั้น
หลัง
อืมแซ่บเนาะ แซ่บพี่น้องเมียว่าอยากแล้วนั่น อืม มันก็คือหนึ่งปลาข้อนะ แต่ว่าเนี่ยมันสิแข็งก็ปลาข้อ เนาะ เนื้อแข็งก็ปลาข้อครับ กินเขาจะกินข้ามหน่อยพี่น้อง กินข้ามหน่อยมันบ่แซ่บกับตำบักทั่ว นะครับ มักปลาได้พอดีครับพี่น้อง อันนี้กระดูกมันที่เห็ดสมเมื่อวานเนี่ย หืม ใช่ปะ
ค่ะ
เอาสมบูรณ์กินไหมเขา ตอนอยู่ครับ พอฉันเป็นครับ
มือสองมือพอดีมือหนึ่ง
โอ้ยกับหัวเห็นมือบ้านไม่แรงเนาะ เป็นลำถือขาวจะพานเลยเด้สมบูรณ์ อืม แซ่บ บอกได้เลยเนี่ย พี่น้อง สมบูรณ์แซ่บ ครับ
ใส่มัน
ล้างไปแล้ว อืม พามา ปลาสด มักแล้วผมไปเมียผมใส่ตู้เย็นพี่น้อง มันใส่ตู้เย็นบ่มันบ่หนุ่ง
อืม มักเหม็นเหม็น
แล้วมีกินมีเหม็นยังไง ตัวเขาไม่ได้ครับ ใส่กับสมปลาด้วย แซ่บ โอ้คำยังไงเลยพี่น้องแซ่บ มันเป็นแบบพอดี ขั้นสมมันเพราะเกลือมันเค็มนี่พี่น้อง
เงียบเลย
หื
เงียบเลย
ตำบักถั่วปี ครับ
ไข่
แซ่บด้วยครับ เนื้อแขนเจ้าคอครับเนื้อปลาโดมันแซ่บเลยครับ เนื้อมันหลาย ปลาชะโด หรืออีกเรียกอย่างหนึ่งก็ว่า ปลาอย่างก็ ปลาหอยแมงภู่ไหม ปลาส้มผู้ปลาแมงภู่เฮ้ยก็ เขาห้องกันคนไทยภาษาไทย โอ้เฮียเดินแล้วพี่น้องเลย ครับ ผักก็เก็บเอาน้ำบ้านน้ำช่องนี่แหละ ได้แต่ดำแล้วมักปลูกครับ ซื้อมาต้นมาหน่อยบาทได้พี่น้อง หลายหมื่นน่ะต้นเขามาส่งให้หอยบ้านเลย ต้นใหญ่มั้ง ครับ แซ่บพี่น้องหัวปลาโดโอ้ซ่อนจกซ่อนเขา ข้างมันแซ่บ
ไม่ได้ดอก จะเป็นยึดกินบักกล้วย
เอาจิมูรู้ปะกล้วย กินได้เบิดไปจะคนกินยัง พุ่งป่าพี่น้อง แซ่บ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ดูดูทั้งไก่ทั้งไก่ก็ได้
แม่
เหม็นถึงๆ
เออ เดี๋ยวบ่มักแม่นก็กินแม่นเนาะ อ๋อ
เหม็นแต่หัวนี่แหละอันนี้บ่เหม็นนี่แหละ เบิ่งแก้มปลาครับ ว้าว แซ่บพี่น้อง
อืม
แล้วมันจิตอีกเลยแฮนแฮนนี่แหละครับ แล้วมันเนี่ย
บ่
อืมโห ขอเดี๋ยวพี่น้อง
มาเร็วมาเร็ว
เสียบ ปลาในกรุงเทพมันกดเป็นชิ้นจังสิละ คือปลานิ่นเห็นบ่เอาขึ้นมื้อเดียวเห็นบ่หั่น
ว่าถ้ากิน
ถึงถึงเอี่ยม
เยี่ยมแล้วบ่
อืม
แมงมีออกมาแล้วบ่
ไปที่เบิ่งคลิปนี้ก็ ขอมากดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณคนที่เขามารับชม โฆษณาก็จะเปิดข่าวอะไรพี่น้อง พอได้เงินซื้อปลามาก <laughs> ซื้อ เอฟ ซี เบิ่งได้เนี่ยครับ รู้แซ่บ แซ่บพี่น้อง คลิปนี้เขาก็ทำเนาะ
จ้า
ไม่ยังฝากถึง เอฟ ซี ป่ะ
ฝากกดติดตามจ้า
กดไลค์กดแชร์เนาะ <laughs> ครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม
<laughs> ต้องหัวเราะ